สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะชื่อน้องนาค่ะ
สวัสดีครับ ผมอ้ายตั้มคำใหญ่ครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินข้าวกินข้าวแลงกับลูกสาว ตำบักถั่วอนามีอะไรกินลูก
ไก่
มีไก่ เอ้ากินเลย
อร่อยนะ
อร่อยฮะ ตำบักถั่วนะครับเด้อผัก
อืมน้ำเหนียว
กับ ทอดอัน ซี่โครง แหนม
ดูนะ
แหนมซี่โครง แหนมซี่โครงหมู
อืม
มา เอ้าอันนั้นขยับเข้ามา ป้ามองไม่เห็นเลย อืม
อืม
อืมอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยมากเลย
อืม
อืม แหนมซี่โครงหมูอ๋อ
ป้ากินไหม
มา อืม
เพราะว่าไม่กินหรอไม่เคย
อืมทำไมหนูไม่กินอ่ะ
หนูอยากกินที่หนูอยู่ตลาดหนูเคยกิน หนูตรงนั้นหนูไม่เคย ไม่เคย
ไก่ทอดก็กินแต่ กินแต่เนื้อมันพี่น้องเอ้ย
กินนี่ก็เหมือนกันหนูก็เคยกิน อืมน้องหนู
หมูกรอบพอไหมครับ อืม
น้องน้องหนึ่ง ที่เกี่ยวกับดูรอ
เรานั่งดี มันกินเลย ผมติงว่ะ เอาข้าวใส่ด้วยไหมลูก ข้าวใส่ด้วย
โอเค
เนี่ยป้าวางไว้เนี่ย
อันเดียวก็พออย่าเหลือจะ
กินข้าวด้วยมันจะได้อิ่ม
ถ้า ถ้ากินไก่ไม่ได้อิ่ม
อืม
ไปซื้ออีกเลยเหรอ เยอะ อืม แบบว่า
กับหลาย
แซ่บหลาย
น้ำซี่โครงหมูครับ ต้องเฮ็ดเองบ้างอืม ขอท่าครับ
อร่อย
แซ่บอยู่
อืม
สวยหมด อืม ก็จะกินตำบักถั่วพี่น้อง บอกว่าบ้าน ตำถั่วให้กิน อืม นี่กินน้ำได้กับแซ่บครับ
อืม
ส้มตีนวัว อืม กินให้หมดนะคะ กินเลยลูก เอาข้าวไหมคะ เอาข้าวคำนึง สองคำ
เอาเอาเอา ที่เอาหนึ่งแล้ว
โอ้เหรอ
อืม
กินแค่สองคำพอ
เอาก็ที่อ่ะก็เอาหนึ่งแล้วไง
โอ้
ที่อันหนึ่งแล้วไง
อืม อืม ย่านจะจะของอ้วนกินข้าวสองคำ
เสือแล้วพี่เสืออ้วน แล้วพี่เสือมือเหรอ
อืม เขาอิ่มแล้วเหรอ
ยังกินน้ำเฉย
อ๋อ ป้านึกว่าหนูอิ่มแล้ว เอาตั้งไว้อืม ถึงพอถ่ายคลิปแต่ยังไม่ถ่ายคลิปนั้นพอ <laughs> อืมกินเลย
กินไหม
ไม่ป้าไม่กิน กินหน่อย
กิน
โอ้ขอทาด้วยพี่น้องเลย ตำหมกถั่ว ทอดแหนมซี่โครง หมูดิ้น อืมอ๋อสู้
อืม
โอ้ กินยังไงอ่ะ
กินเองไม่เป็นเนาะ
อันนี้หนูไม่กิน
อืม
อืมปลากินเอง กินเมืองขับบ้านอิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วใช่ไหม แล้ว
กินน้ำกัน
เอากินน้ำก่อน
น้ำชุดแกงไหมใช่ไหม ใช่ไหมกินน้ำชุดกันไหม
อืม อืม โอ้ อิ่มเลยเด้อพี่น้องมาเนี่ย โอ้แซ่บแล้วครับ ตำบักถั่วกับ ทอด แหนมซี่โครงหมู กับหมูกรอบกับส้มตีนงัวเนาะ กินกับ ลูกสาวเมื่อนี้ลูกสาวยังไม่ถ่ายคลิปนำ
กินไก่กัน
ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามาเบิ่งคลิปเด้อครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพจอ้ายตั้มคำใหญ่คือเก่าพี่น้องเมื่อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ